ปีศาจแดงบุกเฉือนเปเอชเชสุดมัน 2-1 ประเด็นหลังเกมและประกาศผลสอบนักเตะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ 3 แต้มสำคัญปีศาจแดงบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง 2-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกกลุ่ม H ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ฝรั่งเศส โดยในนัดนี้โอเลกุนาโซชาใช้ระบบ 3-4-1-2 เอามาสู้กับเปเอชเช ซึ่ง 11 ผู้เล่นตัวจริงประกอบไปด้วยนายทวารดาบิดเดเคอา 3 เซนเตอร์แบ็กเป็นวิกตอร์ลินเดเลฟ อักเซนโตเซเบ้และก็ลุคชอ วิงแบ็ก2ข้างเป็นอเล็กซ์เตลเลสและก็อารอนวานบิซาก้า 3 กองกลางวันนี้เป็นบรูโน่ fernandes สกอตแม็กโทมิเนและก็เฟร็ดส่วนคู่ศูนย์หน้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดและก็อองโตรีมักซิยาน ในช่วงต้นเกมเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเปเอชเชที่มีโอกาสบุกเข้าใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าแต่ถ้าว่าจังหวะยิงหลายๆ ครั้งก็ไม่ผ่านดาบิดเดเคอาที่ในวันนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆก่อนที่หลังจากนั้นปีศาจแดงก็มาได้ประตูขึ้นนำก่อน 1-0 จากลูกจุดโทษโดยทางอองโตนีมาร์ซิยานโดนทางอับดูเดียโลกระแทกล้มจากด้านหลังและทางบรูโน่ fernandes สังหารจังหวะจุดโทษครั้งแรกไปติดเซฟเคเลนาบาสแต่ทว่ากรรมการให้ยิงใหม่เพราะว่านาบาสออกมานอกเส้นก่อนที่บรูโน่ fernandes จะยิงและการยิงครั้งที่ 2 รอบนี้บรูโน่ fernandes สังหารไม่พลาดทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมานำเปเอชเชก่อน 1-0 นาทีที่ 23 หลังจากนั้นเจ้าบ้านก็พยายามโหมบุกหนักมากขึ้นแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทำให้จบครึ่งแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมานำเปเอชเชก่อน 1-0 ในช่วงครึ่งหลังเริ่มเกมมาได้แค่ 10 นาทีเท่านั้นเปเอชเชเจ้าบ้านก็ตีเสมอจนได้จากลูกเตะมุมโดยไปทางเนย์มาร์ที่เปิดลูกเตะมุมจากฝั่งซ้ายเข้ามาที่เสาแรกและก็เป็นอองโตนิมาซิยานที่พยายามจะสกัดลูกนี้แต่ก็โหม่งผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองทำให้เปเอชเชเจ้าบ้านตามตีเสมอเป็น 1-1 หลังจากนั้นเกมทำท่าว่าจะลงเอยด้วยการเสมอกันแล้วแต่ก็เป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 87 จากมาคัสแรดฟอร์ดโดยแรดฟอร์ดได้รับบอลจากพอล ป็อกบาก่อนที่จะพลิกตัวหนีดานิโลก่อนซัดบอลผ่านเคเลนาบาสเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงาม ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำเปเอชเช 2-1 และก็จบที่สกอร์นี้ทำให้ปีศาจแดงบุกมาย้ำแค้นเปเอชเชเจ้าบ้านได้อีกครั้งและก็คว้า 3 แต้มแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ โดยหลังจบเกมโอเลกุนาโซชาได้พูดถึงลูกทีมเอาไว้ว่าผมคิดว่าความรู้สึกในครั้งนี้มันแตกต่างจากวันที่เราบุกมาชนะพวกเขาเมื่อประมาณ 2 ปีก่อน เราเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมากในรอบแบ่งกลุ่มรอบนี้เพราะว่าเราสามารถบุกมาเอาชนะทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างเปเอชเชได้โดยครั้งล่าสุดที่เราเจอพวกเขาก็คือรอบน็อกเอาท์ซึ่งในครั้งนั้นมันทำให้ผมรู้สึกดีอย่างมากและก็มาในครั้งนี้มันก็แตกต่างไปนิดหน่อยตรงที่ไม่มีแฟนบอลแต่เราก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมและผมก็คิดว่าเราสมควรได้รับ 3 แต้มแล้วในแมตช์นี้ เปเอชเชมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างเนย์มาร์และก็เอ็มบัปเป้อยู่ในทีมทำให้เราต้องมีเกมรับที่ดีในการเจอกับพวกเขา และเราเองก็ต้องมีนายทวารที่ยอดเยี่ยมในการเซฟจังหวะเหล่านั้นด้วย วันนี้ผมยอมรับว่าอักเซล ตวนเซเบ้โดดเด่นอย่างมากในแผงหลัง และเกมแรกของเขาในรอบ 10 เดือนก็ออกมาอย่างมีคุณภาพมากๆด้วยบรูโน่ fernandes เองก็พลาดลูกจุดโทษมา 2 ครั้งติดต่อกันแล้ว แต่ทว่าเขาเองก็ไม่กลัวที่จะยิงมันอีกครั้ง เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าคาแรคเตอร์ของเขามันยอดเยี่ยมมากแค่ไหน ในรอบแบ่งกลุ่มแบบนี้เรารู้ดีว่าเราต้องการแค่ 10 คะแนนเท่านั้นในการผ่านเข้ารอบ ดังนั้นเกมสัปดาห์หน้ากับอาเบไลซิกสำคัญแน่นอน และก็ยังมีอีกหลายเกมสำคัญรอเราอยู่ต่อจากนี้ ทางด้านมาคัส แรดฟอร์ดที่ยิงประตูชัยให้กับทีมในนัดนี้ ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมวันนี้เอาไว้ว่า แน่นอนว่าชัยชนะในวันนี้เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีของกลุ่มนี้ แต่ทว่ามันก็แค่นัดแรกเท่านั้น ส่วนตัวผมแล้วทั้งสองทีมมีโอกาสชนะทั้งคู่นะในเกมนี้ แต่ในฐานะกองหน้าแล้วในช่วงท้ายเกมแบบนี้ คุณอาจจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในการยิงประตูชัย และก็โชคดีอย่างมากที่เราสามารถคว้า 3 แต้มได้ ผมคิดว่านี่คือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆของเรา ผมยังเชื่อมั่นในทีมอยู่เสมอ ในฐานะนักเตะแล้วมันสำคัญมากๆเลยนะ ที่ต้องเชื่อมั่นในระบบที่ผู้จัดการทีมได้ตั้งเอาไว้ เกมนี้เป็นเกมที่ยาก แต่เราเองก็สามารถรักษาระดับความจริงจังเอาไว้ได้ตลอด 90 นาที เราทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ผมคิดว่าในแต่ละนัดเราเองก็ต้องใช้แผนการเล่นที่แตกต่างกันไปอยู่แล้ว และอาจจะมีฟอร์มที่ดีบ้างและก็แย่บ้างแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่ต้องมีอยู่เสมอก็คือความจริงจังในการเล่น ซึ่งนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราสามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ เราสู้ได้ดีตลอด 90 นาที วันนี้ผมมีความสุขมากจริงๆ ประกาศผลสอบนักเตะปีศาจแดงเกมบุกเฉือนเปเอชเช 2-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรก ดาบิด เดเคอาได้ 9 คะแนน ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วของดาบิด เดเคอาในฤดูกาลนี้ เขามีจังหวะเซฟสำคัญหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูของเลวินเคอร์ซาวาอังเกลดิมาเรีย หรือว่าจะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจของดาบิด เดเคอากลับมาได้อย่างสุดๆ ส่วนจังหวะเสียประตูที่อองโตนี่มาซิยานโหม่งเข้าประตูตัวเองนั้น ก็คงไม่สามารถจะโทษ DKR ได้แน่นอน อารอนวันบิซาก้า 9 คะแนน วันนี้อารอนวันบิซาก้าจัดการแนวรุกของเปเอชเชอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้และก็เนย์มาร์ได้อย่างอยู่หมัด แทบจะบอกได้เลยว่าทางซ้ายของเปเอชเชในวันนี้ทำอะไรอารอนวันบิซาก้าไม่ได้ แต่ถ้าว่าในจังหวะเกมรุกอารอนวันบิซาก้าก็ยังดูเหมือนเดิม ติดขัดอยู่ตลอดเวลา และก็มีการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีนักในเกมรุก วิกตอร์ลินเดเลิฟ 8 คะแนน วันนี้วิกตอร์ลินเดเลิฟทำหน้าที่เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลาง อาจจะไม่โดดเด่นมากนักเหมือนอักเซลตวนเซเบ้ แต่ก็ยังเป็นส่วนสำคัญในเกมรับอยู่ดี เคลียร์บอลได้ดีหลายครั้ง และก็ดูเหมือนว่าการเล่นระบบกองหลัง 3 คนทำให้วิกตอร์ลินเดเลิฟดูนิ่งมากขึ้น อักเซล ตนเซเบ้ 9 คะแนน ตนเซเบ้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในการดวลกับคิเลียน เอ็มบัปเป้ในจังหวะชี้เป็นชี้ตาย เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบไร้ที่ติอย่างมากทำให้เกมรับของปีศาจแดงดูแน่นหนามากขึ้น เกมนี้มีจังหวะเคลียร์บอลมากถึง 7 ครั้ง และก็อย่าลืมว่านี่คือการลงสนามครั้งแรกในรอบ 10 เดือนของอักเซล ตวนเซเบ้ด้วย ลุคชอ 7 คะแนน วันนี้ลุคชอขยับเข้ามาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย อาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน และก็มีส่วนกับประตูแรกที่ปีศาจแดงได้จุดโทษ ก็คือเป็นคนจ่ายให้มาซิยานโดนทำฟาวล์ในเขตโทษนั่นเอง อเล็กซ์ เตเลส 7 คะแนน เกมนี้เป็นการประเดิมสนามนัดแรกของอเล็กซ์ เตเลส แบ็กซ้ายตัวใหม่ของปีศาจแดง ก็ต้องยอมรับว่าเป็นฟอร์มที่ใช้ได้มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะการเติมเกมรุกฝั่งซ้ายและก็ครอสเข้ามากลางประตู ที่ดูแล้วปั่นป่วนแนวรับเปเอสเชได้อย่างมาก และยิ่งถ้ามีเอดิสันคาวานี่อยู่เป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ การครอสแบบนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับปีศาจแดงอย่างมาก เฟร็ด 8 คะแนน เกมนี้เฟร็ดเหมือนกินกองเต้เข้ามา ต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ มีสถิติแท็กเกิลถึง 5 ครั้ง ตัดบอลอีก 3 ครั้ง และก็เคลียร์บอล 1 ครั้ง พยายามแย่งบอลอยู่ตลอดเวลา และก็ทำให้กลางของปีศาจแดงในเกมนี้เล่นง่ายมากขึ้น สกอตต์แม็กโทมิเน่ 8 คะแนน ในช่วงต้นเกมสกอตต์แม็กโทมิเน่ดูจะมีปัญหาเล็กน้อยในการประกบผู้เล่นของเปเอสเช อย่างเช่นเนย์มาร์แต่พอหลังจากนั้นหลังจากจับจังหวะได้แม็กโทมิเน่ก็ดูโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับ และก็มีผลงานในการเคลียร์บอล 4 ครั้ง และก็แท็กเกิลชนะ 3 ครั้ง บรูโน่ fernandes 6 คะแนน เกมนี้บรูโน่ fernandes อาจจะไม่โดดเด่นมากนัก จ่ายบอลผิดพลาดหลายครั้ง แต่ทว่าการมีเขาอยู่ในสนามก็ช่วยให้เกมรุกปีศาจแดงดูน่ากลัวมากขึ้น โดยเฉพาะการจ่ายบอลของบรูโน่ที่ดูได้ลุ้นอยู่เสมอ และเกมนี้ก็สามารถสร้างโอกาสได้ 2 ครั้งด้วย มาคัส แรดฟอร์ด 7 คะแนน ในจังหวะสวนกลับของปีศาจแดงแต่ละครั้งต้องยอมรับว่ามาคัส แรดฟอร์ดสำคัญอย่างมาก แต่ถ้าว่าการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายก็ยังดูมีปัญหาอยู่ เพราะว่ามีโอกาสหลุดเดี่ยวไปตั้งหลายครั้ง แต่ก็ทำพลาดไปเสียหมด ทว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้ก็เป็นคนยิงประตูชัยให้กับทีมได้ อองโตนี่ มาร์ซิยาน 5 คะแนน นอกจากจะเป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีมแล้ว ที่เหลือก็แทบจะไม่มีประโยชน์กับทีม ต้องบอกเลยว่าฟอร์มการเล่นของอองโตนี่ มาร์ซิยานแบบนี้ อาจจะทำให้เจ้าตัวเสียตำแหน่งตัวจริงภายในทีมไปได้ เพราะอย่าลืมว่าเอดิสัน คาวานี่กำลังจะได้ลงสนามแล้วในเกมสัปดาห์ที่จะถึงนี้ และถ้าหากว่าคาวานี่โชว์ผลงานได้ดี โอกาสลงสนามของอองโตนี่ มาร์ซิยานก็อาจจะลดลงไปด้วย ตัวสำรองในเกมนี้พอป็อกบา 7 คะแนน พอป็อกบาลงสนามมาแล้วเก็บบอลแถว 2 ได้ยอดเยี่ยมมาก และก็เป็นคนทำแอสซิสต์ให้กับมาคัส แรดฟอร์ดด้วย ตัวสำรองคนที่เหลือ ดอนนี่ ฟานเดอเบก และก็แดเนียล เจมส์ไม่มีคะแนน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม